สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกจรูญ อุชุภาพผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ เอ่อผมนะครับ เอ่อขอเชิญชวน พี่น้องชาวท้ายเหมืองและพี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะนะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้นะครับผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยยังไม่เข้าใจถึงความปลอดภัยในการใช้รถ ใช้ถนนนะครับซึ่ง อุปกรณ์นะครับที่สำคัญของการใช้รถจักรยานยนต์นะครับก็คือหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยนะครับ หลายๆท่านนะครับซึ่งมีหมวกกันน็อกแล้วนะครับแต่ยังไม่ให้ความสำคัญนะครับ ไม่เอามาใส่นะครับเพื่อป้องกันชีวิตนะครับ ยังเข้าใจว่าหมวกกันน็อกเนี่ยคือหมวกกันตำรวจนะครับ ไม่ใช่หมวกกันตายนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับทำความเข้าใจแล้วก็เรียกร้องให้ผู้ใช้รถจักรยานทุกคนนะครับ เข้าใจเถอะว่าหมวกกันน็อกคือหมวกป้องกันอันตรายในการ ช่วยชีวิตเราเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ใช่จริงอยู่ครับเมื่อสวมหมวกกันน็อกแล้วเนี่ย ก็ยังเกิดอุบัติเหตุเช่นกันนะครับถ้าหากทุกท่าน ไม่ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่นะครับดังนั้นก็ขับขี่ทุกครั้งนะครับ ใช้ความระมัดระวังนะครับอันดับแรกอันดับที่สองก็คือ กรณีใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยให้ใช้หมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยทุกครั้งนะครับ เมื่อสวมหมวกแล้วนะครับก็ใส่สายรัดคางให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าเอามาครอบไว้เฉยๆนะครับเวลา ขับรถจักรยานยนต์ไปถูกลมก็จะปลิวตกลงมาแล้วก็ เลี้ยวไปเก็บบางครั้งนะครับ รถที่ตามมาข้างหลังก็เฉี่ยวชนเอานะครับดังนั้นก็เราดำเนินการให้ เรียบร้อยนะครับก็คือเมื่อสวมแล้วก็ใส่สายใส่สายรัดคางให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกัน อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุมันจะได้ความเสียหายจะได้ลดน้อยถอยลงนะครับ จำนวนมากนะครับที่สวมหมวกกันน็อกแล้วเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ก็ยังมีความปลอดภัยในชีวิตนะครับไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับ